ช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ เค้กโบราณที่ถือเป็นเค้กในตำนานเมนูยอดฮิตที่หาทานได้ยาก อร่อยรสชาติหวานหอม ช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพวันนี้ ได้นำเมนูเค้กโบราณมาเป็นหนึ่งในเมนูเวิร์กช็อปอาจารย์ผู้สอนให้เทคนิคกันไปเน้นๆ เพื่อให้สามารถนำสูตรนี้ไปต่อยอดกับธุรกิจของตัวเองกันต่อไปค่ะซึ่งเวิร์กช็อปวันนี้มีผู้ประกอบการจากหลากหลายร้านให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และเดินทางมาลงทะเบียนกันอย่างเนืองแน่นเลยเลยค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะจะจัดขึ้นไม่ได้เลยเนาะถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างมิตรผล วันนี้ค่ะจะเป็นเวิร์กช็อปมิตรผลสร้างอาชีพครั้งที่2แล้วนะคะ
วันนี้เรามาเรียนเค้กโบราณกันนะครับ
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไปอย่างสนุกสนาน อาจารย์สอนเทคนิคมากมาย และจากสูตรนี้เพื่อให้ได้เมนูเค้กโบราณที่มีความนุ่ม หอมและหวานกลมกล่อม ส่วนผสมสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตรามิตรผลนั่นเอง เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แป้งเค้ก ผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีน วานิลาชนิดผง และนมผงให้เข้ากัน ร่อนแป้งเค้กเตรียมไว้ เติมน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตรามิตรผล เคล้าให้เข้ากัน ใส่ไข่เป็ดแช่เย็นลงในอ่างตี ตามด้วยไข่ไก่แช่เย็นและส่วนผสมแป้ง คนให้เข้ากันอีกครั้ง เติมสารเสริมคุณภาพสำหรับทำเค้ก sponge ใช้หัวตีรูปตะกร้อ ตีด้วยความเร็วต่ำ เติมน้ำเย็นแล้วตีต่อด้วยความเร็วสูงสุด เติมน้ำมันพืชที่ผสมกลิ่นนมเนย ครีมและกลิ่นส้ม แล้วปิดเครื่องค่ะ ใช้พายยางคนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง บีบส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าอบจนสุกดี เมื่อสุกแล้วนำขนมออกจากพิมพ์ ทาด้วยแยมใสกลิ่นส้ม บีบแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมให้สวยงาม จัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟค่ะ จากสูตรนี้จะทำได้ 16 ชิ้น ต้นทุนอยู่ที่ประมาณชิ้นละ 3.64 บาทเท่านั้นเอง ส่วนใครที่อยากได้สูตรเต็มๆ เพื่อนำไปเพิ่มยอดขายหรือสร้างอาชีพที่มั่นคง สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยค่ะ นอกจากสูตรเค้กโบราณแสนอร่อย และยังได้ความรู้การคำนวณต้นทุนสำหรับการทำขายแล้ว ผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปทุกคนก็ยังได้รับประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Serenity Bakery ค่ะ ตอนนี้ขายมาประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ ขายในโซเชียลนะคะ แล้วก็ในแอป Delivery ค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาให้มากขึ้น อยากจะรู้เทคนิคต่างๆ ที่ทางเชฟ แล้วก็ทางอาจารย์เขาจะมีมาบอกเรานะคะ วันที่มาเรียนได้เรียนเป็นตัวเค้กโบราณค่ะ ส่วนของเค้กโบราณนะคะ สิ่งที่ได้ไปเลยคือเค้กเนื้อนุ่มมาก อร่อยมากนะคะ แล้วก็เวลาเราทำออกมาเนี่ย เราก็จะได้รู้เทคนิคว่าเราจะต้องทำยังไงให้เค้กอร่อย ให้เนื้อออกมาสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญปกติเป็นคนชอบทานเค้กโบราณอยู่แล้วด้วยค่ะ และสูตรนี้นะคะเขาก็ได้ให้ลองใช้น้ำตาลอ้อยธรรมชาติของมิตรผลนะคะ ซึ่งรสชาติเขาดีมากเลยค่ะ มันกลมกล่อมมาก แล้วก็สามารถ control รสชาติของขนมได้ด้วยค่ะทำขายแล้วได้รับการตอบรับดีมากค่ะ ก็จะมีการขายในหมู่บ้านที่อยู่ด้วย แล้วก็ขายในโลกโซเชียลด้วยนะคะ เด็กๆชอบกันมากๆเลยค่ะ เขาชมว่ารสชาติมันอร่อยกำลังดีนะคะ ไม่หวานเกินไป แล้วก็รสชาติค่อนข้างกลมกล่อมเลย ทานได้เพลินๆ กิจกรรมนี้ดีมากๆนะคะ เขาก็จะมีการสอนเคล็ดลับ สอนเทคนิคอะไรต่างๆ และก็บอกพวกเรื่องการคำนวณต้นทุน แล้วก็การคำนวณกำไรนะคะ ว่าเราจะต้องขายราคาเท่าไหร่ด้วย ศึกษาตามที่ต่างๆ เขาอาจจะไม่ได้บอกเราแบบนี้ก็ได้ แต่ที่นี่บอกหมดเลย ขอขอบคุณกิจกรรมมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพค่ะ ถ้ารอบหน้ามีเปิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ลูกเกดจะมาร่วมอีกแน่นอนค่ะ
เวิร์กช็อปมิตรผล มิตรแท้มืออาชีพสำหรับครั้งต่อไป พบกับเวิร์กช็อป 4 เมนูอาหารยอดฮิตทำขายง่ายกำไรปังข้าวเหนียวหมูปิ้ง ไก่ย่างเหลือง ข้าวคลุกน้ำพริกกะปิ ข้าวหมูแดง ใครที่สนใจรีบสมัครกันเข้ามาแบบด่วนๆเลยจ้า รับจำนวนจำกัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 6 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ